อุ๊ย ฐิสาชมพระเอกคนนี้น่ารักเฟ้นคลับลุ้นตัวโก่งเกิดรักรวมช่องอีกคู่ ก่อนหน้านี้มีเฟ้นคลับจิ้นหนักมากสำหรับคู่ของฐิสาวริฐิสากับพระเอกร่วมช่องยูโรล่าสุด ฝ่ายหญิงได้ออกมาเปิดเผยเรื่องความสัมพันธ์ล่าสุดว่า กับยูโรสนิทกันมาตั้งแต่เล่นละครด้วยกัน เราเล่นเกมด้วยกันตั้งแต่ช่วงโควิดติดเกมเลย เราเป็นลูกศิษย์พระวัดเดียวกันด้วยวันนั้นเลยไปทำบุญด้วยกัน เราเล่นละครด้วยกันก็ยังมีคนคิดถึงคู่เราอยู่ ความสัมพันธ์ตอนนี้คือเดอะเก๊งเล่นเกม เก๊งตีป้อม แต่ตอนนี้ตีกันเองแล้ว เรามองว่าเป็นเรื่องปกติของการทำงานที่แฟนคลับจะจิ้น เราเป็นคนไม่มีสเปคอยู่แล้ว ยูโรก็เป็นคนขี้เล่นเข้ากับคนง่าย เล่นเกม